สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เส้นถนนบายพาสตะวันตกนะครับ วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสขนาดเลย นะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทาง ที่ผมเคยถ่ายมาแล้วนะครับเป็นเส้นทาง บายพาสที่ ไปไป บ้านดูนะครับไป เขาเรียกว่าวัดห้วยปากกั้งนะได้นะครับ เส้นทางนี้นะ เป็นบรรยากาศที่ ท่อง ที่ดีนะครับ ที่เขาผ่านมาเนี่ยเป็น สถานที่ สถานที่แอล นะครับ ที่ผ่านมาคือซุ้มแพ ที่ใต้สะพานหนองดานนะครับที่เขาข้ามมาที่เกียนะฮะ นี่โหวันนี้มันท้องฟ้างามแต่ เส้นทางนี้ไปฟาร์มแกะเลยนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายนี่คือ อบอนโซนะครับ มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวทางขวานี่จะเป็น อย่างไร ฟาร์มแกะออสเตรเลีย ช่วงนี้มันฮ้อนเนี่ยมันใครใครไม่ใครไปแอลแต่ได้ครับ ฮ้อนขนาดนี้เขาว่า นี่เป็นการเส้นบายพาสตะวันตกนะครับที่เป็นทาง อ้อมทางลัดเนาะ ถ้าไปในเมืองก็อย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นเส้นทางที่ อ่าไฟแดงนักล่ำ <laughs> มันเลยจ้ารถนักนะครับ แต่นี่มันมีใบพัดทั้งสองใบพัดละตะวันตกและตะวันออก เอ๊ะไม่ใช่ตั้งขวามือนะฟาร์มแกะออสเตรเลียนะครับ คนไปน้อยเอานี่เพราะว่ามันฮ้อนครับ ช่วงนี้ ถ้าดูหนาวเนี่ยคนจะนัก ก็หนาวนะ ไปน้อยดีอย่างครับได้ท้ายเต็มที่ครับ ฟาร์มแกะ เส้นทางนี้ครับสบายครับทุกคนครับ สบายแต่ ทีนี้ผมจะขับรถมา ล้างรถนะครับมาล้างรถที่ อ่าเขาเรียกว่าอย่างก็รถห้าสิบบาทที่ห้วยปลากั้งนะครับ ห้วยปลากั้ง จอดไว้เป็นโอ้โห เอาง่ายๆไม่ล้างเป็นเดือนละต้องล้างหน่อยนะครับ นี่คือเส้นทางบายพาสนะครับ ไปบันดูไปเลย ที่ตังนี่นะ วัดห้วยปลากั้งนะ วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวถึงแยกนะครับแยกไฟแดง ห้วยปลากั้งนะครับ แปลหดเส้นทางบายพาสตะวันตกนี่คือแล้วสบายเลยครับ สบายเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ล้างรถครับ <laughs> ล้างรถห้าสิบบาทครับ ถ้าอยากไปวัดห้วยปลากั้งก็เลี้ยวซ้ายนี่เนอร์นะครับ มีคาเฟ่แปดสิบล้านด้วยนะครับ มีโอกาสจะพาไป คาเฟ่ อลิตาอลิตาคาเฟ่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอาจจะพาไปก็ได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปล้างรถก่อนนะครับ สกรรม ผมเลือกตรงนี้แหละ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยห้วยปะที่ล้างรถเดี๋ยวอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ ใครอยากใครอยากไปตั้งไหนอยากให้ผมไปเอวตั้งไหนนะครับบอกบอกแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมขอล้างรถนี่ครับ นะครับ ได้ก็เอิญมาแล้วกันนะครับ มีโอกาสไปอยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู กันครับผม